ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ค่ำคืนนี้ลุ้นเชียร์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ รอบลีกนัดสุดท้ายของรอบนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมเลือกที่เกมเอติฮัดสเตเดียมนะครับ ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับคลับบรูซครับ เล่นกันตีสามตรง รอบนี้จะเล่นกัน สิบแปด คู่พร้อมกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นนัดสุดท้ายมีผลกับเรื่องที่จะเข้ารอบแล้วก็ตกรอบนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับขอบอลแฟนบอลเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ สอบถามแลกเปลี่ยนข่าวข่าวเราก็แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ตามหน้าจอได้เลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ เช็คความพร้อมของทั้งคู่เป็นสองทีมที่อันดับตารางคะแนนไม่ดีครับ โดยเฉพาะเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนแข่งรั้งอันดับอันดับ ยี่สิบห้า ต้องพยายามชนะเพื่อติดหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ครับซิตี้เนี่ยมีอยู่ แปด แต้มแค่นั้นเองนะครับ เจ็ด นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สาม ลูกได้เสียบวก สอง ส่วนคลับบรูซอันดับที่ ยี่สิบ นะครับ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มจากการลงสนาม เจ็ด นัดนะครับ อ่ะ นัดนี้ก็ต้องเน้นแบบสุดๆทั้งคู่นะครับ ซิตี้ช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มเริ่มจะกลับมาละ มีหลุดแพ้ในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดที่แล้วที่บุกไปแพ้เปแอสเชก็คือนัดนั้นนะสำคัญเลย ถ้าชนะโอกาสลอยลำสูง แต่พอแพ้เนี่ยต้องมาดิ้นรนในนัดสุดท้ายนะครับ นัดล่าสุดเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ชนะเชลซีมาได้ สามหนึ่ง คลับบรูซนัดล่าสุดที่เล่นในลีกนะครับ ก็เสมอคอร์ไทรหนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมก่อนหน้านี้นัดที่ เจ็ด ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเล่นในบ้านเสมอกับทางด้านยูเวนตุสไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ คู่นี้เคยเจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มซิตี้ชนะคลับบรูซไปกลับเลยนะครับ ไปเยือนที่เบลเยียมชนะ ห้าหนึ่ง เล่นที่บ้านตัวเองชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง อ่ะ มาวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวเจ็บมีเจเรมี่โดกู ลูเบนดิอาสนะครับ นาธานอาเก้ ออสการ์บ๊อบ แล้วก็โรดี้ ส่วน ส่วนทางด้านคลับบรูซมาแบบ full team นะครับ ผมโฟกัสไปที่เจ้าบ้านเลยวันนี้เชื่อว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาต้องชนะนะฮะเพื่อที่จะติดหนึ่งใน ยี่สิบสี่ เพลย์ออฟจะจับไปเจอใครอันนั้นไม่ต้องไปสนใจครับ เอาหน้างานก่อนต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น เกมรุกมีอลิงบราวน์ไฮแลนด์ยืนเป็นหน้าเป้าส่วนมิดฟิลด์เนี่ยมีเควินเดบรอยฟิลโฟเดนนะฮะซาบินโยแล้วก็โอมามามุสวันนี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมรวมไปถึงโควาซิชด้วยนะครับ เกมรับอาคารยี่สโตนนะครับในรับก็จะมีทางด้านมัตติอุสนูเนสเล่นกับทางด้านกวาดิโอประตูเป็นเอเดซอนนะครับส่วนคลับบูชุดนี้มีตัวเก่าผู้รักษาประตูอย่างซิมงมิโยเล่ครับอดีตเด็กเก่าของทางด้านลิเวอร์พูลเกมรุกก็จะใช้กุสตาฟนิวสันออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมีวานาเกนมีทางด้าน โซลิสนะครับรวมไปถึง เวเลเซนที่จะได้ลงเล่นเป็นเกมรุกในวันนี้นะครับผมมองโดยรวมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูเหนือกว่าทุกอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาคงเน้นลูกทีมแบบสุดๆนะครับยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยๆเนี่ยต้องติดไปเล่นเพลย์ออฟแน่แล้ว ซิตี้เองเสมอไม่ได้ด้วยไฟบังคับที่จะต้องให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เดินหน้าบุกใส่ทางด้านคลับบรูชถ้าเล่นไม่เกรงจนเกินไปนะครับหรือถ้าไม่ร้อนรนที่จะต้องการชนะจนเกินไปเล่นเรื่อยๆนวดเรื่อยๆผมเชื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะผ่านคลับบรูชไปได้นะครับไม่ต้องเร่งเล่นตามสไตล์ของตัวเองวันนี้บอลสถานการณ์ที่มันกดดันแบบนี้ซิตี้น่าจะรับมือได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อซิตี้จะถล่มคลับบรูชนะครับจะถล่มคลับบรูชสองลูกสามลูกผมเชื่อว่าซิตี้น่าจะทำได้เพราะว่าลูกได้เสียสำคัญนะครับแต้มเท่ากันวัดกันที่ลูกได้เสียส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่วิลล่าปาร์คครับเน้นทีมจากอังกฤษวิลล่าเจอกับทางด้านเซลติกวิลล่าก็ต้องการสามแต้มเพื่อที่จะลุ้นติดหนึ่งในแปดเหมือนกันวันนี้เล่นในบ้านนะครับนัดละนัดสุดท้ายเชื่อว่าจะเฉือนเอาชนะเซลติกไปได้นะครับอย่างน้อยๆผมว่าเฉือนนะฮะไปลุ้นไปที่เม็ดที่สองสองคู่วันนี้เน้นทีมจากอังกฤษแล้วก็เล่นในบ้านนะครับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แอสตันวิลล่านะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับพูดคุยเพิ่มเติมสอบถามทัศนะเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ